สวัสดีครับ รายการคิดบวกคริสต์ plus วันนี้เป็นเทปแรกครับพี่ยูกิ
ครับผมอืม
วันนี้พี่ยูกิของเราเนี่ยทำงานเกี่ยวกับเรื่องของดูแลเด็กๆในส่วนของให้ความรู้ผู้ปกครองเนาะ
ครับ อ่า ใช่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 
ก็จะขอเรียกพี่ยูกิเนาะ
ยินดีครับยินดีครับ
ครับพี่ยูกิก็จะอยู่กับรายการคิดบวกคริสต์ plus ในช่วงที่ปรับปรุงใหม่
ได้ โอเค
เป็นรายการสั้นๆ ที่เราพูดเนื้อหาเกี่ยวเรื่องการ
ครับ
จริยธรรมที่ดีสำหรับเด็กๆสำหรับผู้ปกครอง
อืมแล้วก็อะไรที่เป็นกระแสความฮิตความนิยมในยุคนี้ในช่วงเวลานี้นะครับ
พี่ยูกิผมนึกถึงอันหนึ่งพี่ยูกิก็มี Facebook เนาะผมก็มี
ครับครับ
Facebook เนาะ
ครับครับ
ทีนี้ เคยได้ยินว่ามีข่าว
อืม
ว่า บางคนเล่น Facebook เนี่ย
อืม
อาจจะไม่ใช่หน้าตัวเอง
อ่า อ่าโอเค
พี่ยูกิคุยเรื่องนี้กันไหมวันนี้
ผมคุยดีมากเพราะผมมักจะใช้ เรื่องนี้ในการสอนคนหลายๆคนที่ต้องดูแลเด็กวัยรุ่น
อ๋อ เหรอครับ ครับ
โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ผมใช้ชื่อว่าเพื่อนที่ไม่เคยเห็นหน้า
อืมอืมอืม
ทำไมผมใช้คำนี้เพราะเนื่องจากว่า Facebook เนี่ยเป็นหนึ่งช่องทางในการที่เด็กๆจะหาเพื่อน จะรู้จักเพื่อน พี่ป๊อปเคยรับเพื่อนใน Facebook ที่คำว่า add friend เนี่ยพี่ป๊อปเคยใช้คำนี้ใน
ครับ
Facebook ใช่ไหม
เคยใช้ครับ
ก็คือการรับเพื่อนนั่นแหละ
ครับ
เมื่อก่อนกว่าเราจะยอมรับเพื่อนหนึ่งคนเนี่ยมันจะต้องมาเจอหน้ากัน มันต้องมาคุยกันมันจะต้องมีกิจกรรมด้วยกันหรือถ้าไปค่ายกว่าจะรู้จักเพื่อนใหม่ต้องไปทำความรู้จักกัน
อืม อืม
แต่ในโลกปัจจุบันเนี่ยการมีเพื่อนสักหนึ่งคนเนี่ยมันเกิดขึ้นเร็วมาก เพียงแค่คลิกหนึ่งปุ่มเท่านั้นเองก็เป็นเพื่อนกันแล้วแต่ไอความเป็นเพื่อนที่ผมกำลังจะคุยเนี่ยมันเป็นการเป็นเพื่อนที่ไม่รู้จักกันเลย
อืม ก็เป็นเพื่อนกันแล้ว
หนึ่งไม่เคยเห็นหน้า
อยู่คนละจังหวัดด้วยซ้ำไป
ใช่อยู่คนละประเทศด้วยซ้ำ
คนละประเทศ
หนึ่งไม่เคยเห็นหน้าจริงๆว่าเขาเป็นใคร ไม่เคยรู้ว่าพ่อแม่เขาทำงานทำอะไรอยู่ที่ไหนบางทีก็รับเป็นเพื่อนละ
ครับ
หรือว่าบางทีเรารับคนนี้เป็นเพื่อน แต่ที่น่ากลัวกว่านั้นคือเราไม่รู้ว่าหน้าบนรูป Facebook ของเขาเนี่ยคือตัวตนของเขาจริงๆหรือเปล่า
ครับ ผู้หญิงหรือผู้ชายก็ไม่รู้บางที
ใช่ใช่เพราะว่าใน Facebook ผมจะเป็นใครก็ได้ พี่ป๊อปจะเป็นใครก็ได้ วันดีคืนดีผมอาจจะอยากใช้รูปดาราคนหนึ่งมาเป็นโปรไฟล์ของผม
หล่อขึ้นทันที
เพื่อที่จะมีเพื่อนมากขึ้นอันนั้นก็เป็นไปได้และนี่แหละครับมันเป็นภัยหนึ่งที่เด็กเริ่มเรียนรู้แล้วว่ามันใกล้เข้ามา
เขาคิดไม่ถึงเลยนะบางที
ใช่นั่นหมายความว่า ถ้าผมเป็นผู้ต้องหาคดีต่างๆหรือพ้นโทษออกมาผมมี
ครับ
Facebook
อืม
ว่าก็ว่า Facebook ถูกส่งมาในเรือนจำยังมีเลย
อืม
ส่งออกจากเรือนจำยังมีเลย
อืม
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นจะเป็นใครก็ได้ใน Facebook แล้วมาทำความรู้จักกับพี่ป๊อปอย่างเงี้ย
ครับ
อยากเป็นเกิดเป็นนักโทษเกิดเป็นใครก็ตามเนี่ยมาทำความรู้จักกับบุตรหลานของเราอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
เป็นสิ่งที่น่ากลัว
ครับ
แล้วก็เด็กๆมักจะไม่มีวิจารณญาณที่เพียงพอในการคัดกรองคนเหล่านี้
อืมขาดประสบการณ์
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นผมกลับมาที่พ่อแม่ครับ
ครับ
พ่อแม่ควรจะต้องช่วยกันดู
ครับ
เรามีกฎง่ายๆ2ข้อครับคุณพ่อคุณแม่1เป็นเพื่อนกับลูกใน Facebook
หนึ่งเป็นเพื่อนกับลูกใน Facebook
ถ้าลูกมี Facebook คุณพ่อคุณแม่สามารถจะมี Facebook ได้สมัคร Facebook แล้วเป็นเพื่อนกับลูกเลยครับ
เราจะได้เห็นความเคลื่อนไหว
ใช่แล้วก็ให้ลูกเนี่ยรับเราเป็นเพื่อน
อืม
เราจะได้รู้ว่ามีใครบ้างนะครับ
อื ม
2เป็นเพื่อนกับลูกในโลกแห่งความเป็นจริงด้วย
อ๋อครับ
สิ่งนี้เริ่มสำคัญมากเพราะว่าเดี๋ยวนี้คุณพ่อคุณแม่ยุ่งมากทำแต่งานแล้วก็เด็กๆก็ต้องเรียนเยอะและต้องมีกิจกรรมเยอะแยะบางทีขาดความเป็นเพื่อนกันระหว่างบ้านโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่และลูกเราต้องกลับมาครับคุณพ่อคุณแม่เราจะต้องเป็นเพื่อนลูกของเราให้ได้โดยเฉพาะถ้าลูกเราเขาอยู่ในช่วงวัยรุ่น
อืม ใช่ ก็คือเริ่มจากจุดเล็กๆคือครอบครัว
ครับ ครับ
สัมพันธภาพที่คุณพ่อคุณแม่มีกับลูกก่อน
ใช่ ใช่ยังไงเนี่ยอย่างที่พี่ป๊อปพูดเลยครับความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวเนี่ยจะเป็นเกราะป้องกันทุกอย่างให้กับลูกของเราให้กับครอบครัวของเราได้
อืม
ครับผม
นี่คือสิ่งสำคัญที่เกิดขึ้น
ครับ
เพราะว่า
แล้วผมจะฝาก
อ่ะเชิญครับ
แล้วผมจะฝากน้องๆด้วยว่าการที่เล่น Facebook อะครับถ้าจะนัดเจอใครใน Facebook หนึ่งถ้าเราไม่เคยรู้จักเขาเลยไม่เคยเห็นหน้าเลย อย่าไปอย่าพบเจอหรือจำเป็นที่จะต้องพบเจอพาคุณพ่อคุณแม่พาเพื่อนๆไปด้วยเพราะเราไม่แน่ใจว่าคนที่กำลังจะไปพบเจอนั้นเป็นภัยกับเราหรือเปล่า
ไปหลายๆคนเจอใน
ใช่
ห้างใหญ่ๆหรือที่กว้างๆดีกว่าใช่ไหมฮะ
อ่าดีสักกว่าที่จะต้องไปคนเดียวครับผม
หรือพาคุณครูไปด้วยก็ยังดี เพราะเดี๋ยวนี้ครูก็ค่อนข้างจะสนิทกับผู้ปกครองได้
ดีมากที่สุด ใช่ในเด็ก
เด็กๆได้ ใช่ไหมครับเป็นคำเตือนนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่ารายการที่เราปรับปรุงใหม่
ๆอืม
เราจะให้สาระดีๆแบบนี้
ครับ
ละเล็กละน้อย
ใช่ใช่
แล้วก็พี่ยูกิเองก็มีความห่วงใยกับเด็กๆอยู่แล้วนะครับเราจะช่วยกันทำให้สังคมเป็นบวก
ครับ ครับผม
วันนี้เราพบกันครั้งหน้านะครับพี่ยูกิ
ครับได้ครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ